ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปย่าง FC ผู้ติดตามรวมไปถึงอาจารย์ ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม กับพ่อกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขันนะครับผม พ่อกับผมหมอน้อยนกเขาใหญ่นะครับ กับพ่อกันคลิปนี้กับยามเศร้าๆนะครับ กับผ้าเจ้ากวนอูจูเนียร์ ออกมาเล่นปลานะครับ ก่อนสิเขาไปเหตุงานนะครับผม กับมาไม้บ้าน ชำแหละนะครับ ชำแหละตะวันตกนะครับผม กะ จักลักก่อนสิเขาไปเหตุงานนะครับผมกับมาไม้ แถวๆใกล้ๆตัวที่ผมฟ้อนนั่นแหละครับเพราะว่ามื้อนั้นมาผมได้ยิน นกคาล่มอยู่ตัวหนึ่งนะครับเอิ่นค่ำคู่ค่ำเอิ่นค่ำคู่ค่ำอยู่นะครับ เสียงลุดๆจากตัวที่ผมฟ้อนหน่อยหนึ่งนะครับผมเป็นนกกุ๊กหนึ่งตัวนั้น กะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้นี่เพิ่นสิอยู่บ่นะครับเพราะว่าได้ตัวที่ผมฟ้อนไปแล้วนั่นมื้อนั้นเพิ่นย่านตัวนั้น ผมก็คิดว่าเพิ่นสิอยู่นี่นะครับใส่ล้อๆเก่านี่แหละครับผม กะ เวลามันหน่อยเนาะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันนำนะครับผม ติดตามรุ่นและรับชมไปพร้อมกันได้นะครับผม ติดตามรับชมครับ เรียบร้อยนะครับผม แต้มที่47นะครับ กวนอูจูเนียร์หมานย่ามมือเศร้าครับผม เดี๋ยวสิพาไปดูตัวตนกันนะครับ กวนอูจูเนียร์นะครับผม บินไปทางพี่เหรอพี่น้อง นะครับ คารมดีนะครับผมนกตัวนี้ เอิ่นค่ำคู่ค่ำนะครับผม เต็มคอครับพี่น้อง นี่นะครับ มันนะครับผม เฮ็ดดีนะครับตัวนี้ เสียง กลางๆนะครับ เอิ่นค่ำคู่ค่ำเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับผม แต้มที่47นะครับ ถือสองบ่วงเลยนะครับผมเต็มข้อทั้งสองบ่วงนะครับ นี่นะครับผม ถือสองเลยนะครับ เฮ็ดดีนะครับ เขาเลี้ยงนะครับผมเสียงแหบๆนะครับ ขยันคู่แห้งนะครับผม นะครับ ขยันคู่เป็นพิเศษนะครับ นกตัวนี้โอ้คู่โดนคู่ทนนะครับ คู่คักคู่แน่นะครับผม นะครับ คู่เก่งนะครับ วนไปวนมาหลายรอบนะครับผม คนสุดท้ายก็ลงจนได้นะครับ ครับผม นกตัวน้อยๆนะครับผม ตัวน้อยๆนะครับ นะครับ เฮ็ดดีอยู่นะครับผม คารมซับหลายนะครับ เอิ้นแล้วก็คู่เอิ้นแล้วก็คู่นี่หลายนะครับผม นี่นะครับ ขนาดท้ายๆขนได้ครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปีกช่วงล่างนี่กำลังขึ้นมาใหม่เบิดนะครับหมานย่างสมเศร้านะครับก่อนสิเขาไปเฮ็ดงานนะครับผม ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับผม แต้มที่47กวนอูจูเนียนะครับ กับมันหมานย่ามเช้าๆนะครับผม ก่อนสิเขาไปเฮ็ดงานนะครับ กะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กด Subscribe นำนะครับเพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับ จบการโม่ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม